อัปเดตสถานการณ์บอสซ้อเนาะค่ะ หลังจากที่แสดงที่ลานสุขสันต์ขอนแก่น บอสบอยได้แสดงแค่ช่วงแรกเนาะค่ะ เพิ่นไอเป็นเลือดบ่ไหวเลยได้มาแอดมิทที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์เนาะค่ะ มาแอดมิทก่อนร่างกายบ่ไหวแรงเนาะค่ะ หลังจากที่ซ้อแอนเนาะค่ะ แสดงเสร็จแล้วก็ได้มาแอดมิทคู่เลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่ซ้อเลาเป็นมาตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วเนาะค่ะ ไอเป็นหวัดบ่เซาเนาะ ตรวจโควิดแล้วเนาะค่ะ บ่ได้เป็นโควิดเนาะ เป็นหวัด จวงก็เป็นเดะค่ะ จวงก็เป็นหวัดคือกัน เป็นเบิดเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสกับซ้อเนาะค่ะ ให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้เนาะค่ะ สรุปแล้วก็แอดมิททั้งคู่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่เหลือโตนเพิ่นเนาะค่ะ ร่างกายบ่ไหวเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอให้หายไวๆเด้อจ้า บอสซ้อ
ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า